สวัสดีครับผม พ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคย มาเลาะเบิ่งเห็ดปวกครับ จักสิมีบ่มีดอก มาเลาะเบิ่ง เขาเจ้าก็เลาะคือกัน เผื่อมันมีจักดอกสองดอก พอได้ตำป่น โอ้ โอ้ หนามตัวนี้ เห็ดปวกตาบ เลาะเบิ่งนำโพน มันเกิดอยู่นำโพน ยุงหลายหลาย โอ้ ย่างเลาะหานำทางนี่แหละครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งโพนนี่ก่อน ในป่าไผ่เนี่ย หม่นกอไผ่ มีโพนอยู่นะ เข้าไปเบิ่งโพน ไผ่ก็มีหนามนี่ โอ้ นี่หยังล่ะ แมงแคง โอ้ หลายขนาด หน่อไม้ครับ โอ้น่ะ หน่อไม้ โอ้ หน่อไม้หลายอยู่ จะหักหน่อไม้ไปต้ม เดี๋ยวก่อน หน่อไม้หลายอยู่ครับผม เดี๋ยว บ่ได้เห็นเห็ด เอาหน่อไม้นี่แหละ เดี๋ยว บ่หลายดอกครับ เอาไปต้มกินกับป่นซื่อๆ กินกับป่น เอาแต่แหนงมัน หักเอาแต่แหนงมันเอาไปกินกับป่น เดี๋ยวใส่ถุงก่อน นี่แหนงหนึ่ง นี่แหนงหนึ่ง แหนงหนึ่งอยู่ทางเทิง โอ้ย โอ้ย แหนงหนึ่งอยู่ฝั่ง สองแหนงสามแหนงก็พอแล้ว ส่ำสิต้ม ลืมเอาแหนงนี้ก่อน พอแล้วครับ ได้ต้มหนึ่งพอดี โอ้ กองไว้นี่แหละ เดี๋ยวย่างไปหาเบิ่งเห็ดต่ออีกจักหน่อยก่อน บ่ได้เข้าป่าเลย ยุงหลายขนาด ย่างเข้าไปว่าหั่น ย่างส่องเบิ่งนำทางนี่ล่ะ เขาเจ้ามุงไอ้โรงรถเขาเจ้าพุ้นนะ เมื่อคืนฝนตกแฮง เจ้ามาอยู่นำท่งนำท่าหมดแล้วครับ เลาะไปเรื่อยๆ ครับผม เดี๋ยวจักหน่อยก็ย่างกลับคืนดอก จะสุดละ สุดป่าละ บ่มีเห็ด มันโพนนี่ก็บ่มี โพนนี่ก็บ่มี มีทางหมุนไป นี่กลับคืนทางเก่า โอ้ย เน่าจ้อยพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกงามอยู่ ดอกหนึ่ง เน่าละ ปวกกิน หมดละ สองดอก ปวกกินจ้อย ได้ดอกพี่น้อง มันเน่า มันเน่าหมด นั่นแต่เมื่อวานนี่แหละ เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงเลยเมื่อคืน ถืกฝนตกสะลงอีก เน่าตั๊ว บ่มีแล้วครับผม มีสองดอกนั่นแหละ สิได้ต้มหน่อไม้นี่แหละ กินกับป่น ป่นปลาเท่านั้นแหละ โพนก็บ่มี เดี๋ยวเข้าไปก็บ่เห็น นี่แหละครับ แนวกินมื้อนี้ ต้มหน่อไม้กับแจ่ว ต้มหน่อไม้กับแจ่ว แจ่วปลาดุก ใบส้มลมหลายคักอยู่นี่ เครือส้มลมพี่น้องเอ้ย แม่นหมดเลยนี่ เครือส้มลมหลายคัก อันนี้มันหมากหยังบุ ไผฮู้จักเม้นบอกแหน่เด้อครับเด้อ จักกินได้บ่ได้ นี่นะ หมากหยังบุ เนี่ยข้างในมันเป็นแบบนี้แหละ เอา ค่ำแล้วครับผม 3 โมงกว่าสิ 4 โมงแล้ว สิได้ไปดังไฟต้มหน่อไม้ สำหรับคลิปนี้สิได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ด้วยครับเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ